ผมจะมา ลูบฆ้อง นะครับที่วัด ท่าไม้ สมุทรสาครนะครับ จะมาลูบฆ้องนะครับ นี่ครับฆ้องนะครับ นี่ครับ จะมาลูบฆ้อง ให้ท่านดูนะครับ นะครับตามมาเลยนะครับแต่ผมจะมาลูบฆ้องนะครับ ว่าจะดังหรือเปล่าครับผมจะลูบด้านหลังนะครับ ขยับมาทางด้านหลังนิดนึงครับ เราก็ ระลึกแล้วก็อธิษฐานเอานะครับว่า อยากจะ ปรารถนาสิ่งใดนะครับ เริ่มเลยนะครับ เริ่มดังแล้วนะครับ เริ่มดังแล้วครับ เขาบอกว่าถ้ารูปเสียงดังเท่าไหร่ก็จะมีโชคมีลาภเท่านั้นนะครับวาสนาสูงส่งนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับทุกคนนะครับมาเที่ยว หรือว่าสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดท่าไม้สมุทรสาครนะครับ ครับ เขาบอกว่ารูปฆ้องเสียงดังก็เพื่อจะให้ปัดเป่า สิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีออกจากตัวเรานะครับและเราก็จะได้พบพานแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ อธิษฐานเอาระลึกเอานะครับ เราก็จะเจอในสิ่งที่ดีๆนะครับ ลูบให้ดังนะครับดังแรงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับที่รับชมนะครับ